สีสีสีหยัง
มึงใส่แนวฝากซื้อ
<laughs> หยังฝากซื้อยังวะ
ฝากสู่สายไหม
โอ้ลืม
อย่ามาแตะ
<laughs> ลืมเว้ยใครไม่ขางทาง <laughs> ลืมลืมลืมอีหลีโอ้
ไปนอนน้ำหมึกดังเลยเรื่องหมดแดง
<laughs> ฮะ
ไปนอนน้ำหมึกดังคุณขาสลา
สีเขียดแห้งสี สาวสีเขียดเอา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  เบิ้งเบิ้งเบิ้งบันเบิ้งเบิ้งเบิ้งบัน เอาสั้น เนอะ
ว้าสื่อหลายเลยบ่
อี
เบาหวานหรือว่าถาม
เอ
<coughs> บอกไปเนี่ย้
ยสายไม้ขางทางนี่ มักคักดิ โอ้ย
ทำไมเป็นเด็กหน่อยบ้าหมูหนึ่งเจ๊เล็ดเจ๊เล็ดเจ๊เล็ด
หยอดเหรียญเคยหยอดเหรียญปะ
อืม หยอดเหรียญดึงว่าสัน